สวัสดีจ้า มื้อนี้เราจะมาต้มจับฉ่ายกันค่ะ ใส่คอไก่พี่น้อง มื้อวานนี่ไปซื้อไก่จากแม่ค้าเพิ่น เพิ่นให้คอไก่มา ก็ซื้อเพิ่นมาแล้วค่ะ <laughs> ซื้อมา 30 บาท ได้อย่างหลายเลยพี่น้อง อันนี้จับฉ่ายเนี่ยค่ะ มันคือแบบว่าศูนย์รวมผัก ผักที่เฮามีในตู้เย็นนะคะ ที่มันเหลือเนาะ เฮาคิดว่าเฮาจะกินบ่ทัน เฮาสามารถเอามาต้มจับฉ่ายได้ค่ะ มื้อนี้ก็สิมี นี่ ซื้อมา 10 บาท หัวหนึ่ง หัวไชเท้า เขาเอิ้นหัวไชเท้าเนาะ แล้วก็มื้อวานนี่ไปร้านค้าพี่น้อง ไปได้ผักกาดอันนี้มาค่ะ ผักกาดกวางตุ้ง ป้าเพิ่นอยู่ร้านค้ามันเหลืองแล้วเนาะ แกก็ให้มา มันก็ยังดีๆ อยู่ค่ะ เดี๋ยวสิล้างสะอาดแล้ว มาหั่นไว้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สิเป็นจั่งใดมื้อนี้รสชาติ แต่ก่อนนี่เฮ็ดกินอยู่ค่ะ ต้มจับฉ่ายเนาะ บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว ก็สูตรบ่ตายตัวดอกค่ะ การเฮ็ดกับข้าวเนาะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดก็สิออกมาแซ่บคือเก่าล่ะค่ะ เฮาใส่ใจในการเฮ็ด หั่นเนาะค่ะเนาะ อันเหลืองๆ มันเหลืองหลาย เฮาก็ทิ้งไปค่ะ เพราะว่ามันหลายอยู่เนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่คือผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง แล้วสิมีไอ้ตั้งฉ่าย ใบตั้งโอเนาะ ซื้อมา 10 บาท อันนี้ก็ 10 บาท อันนี้เพิ่นให้มาฟรี
มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ โตยายแพรเองก็เฮ็ดงานกะดึกค่ะ อาทิตย์ก่อนก็กะดึก อาทิตย์นี้ก็กะดึกค่ะ เข้า 2 ทุ่ม ออก 8 โมงเช้าเนาะค่ะ นี่ วิธีการที่ว่าเราจะมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ต้มจับฉ่าย สูตรของยายแพรนี่เคยเฮ็ดมาแต่โดนแล้วค่ะ อาจจะลืมๆ แหน่ แต่ก็มันก็อยู่ในความทรงจำเราแหละค่ะ ยายแพรจะมาผัดก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่จะเอาไปลงหม้อทีหลัง ตำเมื่อกี้ตำกระเทียมค่ะ ใส่น้ำมันจักหน่อย เอากระเทียมเข้าไปลงไปเจียวก่อนจ้า เจียวกระเทียมให้หอมจักหน่อยค่ะ บ่ต้องให้แบบเกรียมหลาย ให้พอแบบกระเทียมนี่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอม ทีนี้เราก็เอาไก่ที่เราล้างไว้เตรียมไว้นะคะ เอามาผัดลงในกระทะ วิธีการที่ว่าเราจะผัดไก่ อันนี้ก็มีคอไก่ที่ซื้อมาแล้วค่ะ ก็มีซื้อน่องนำอยู่ เอาน่องใส่นำ สามสี่น่องนี่ล่ะค่ะ แล้วก็สิมาปรุงเครื่องเลยเด้อค่ะ ใส่ชูรส น้ำตาลทราย มื้อนี้รสดีหมด แต่ว่าอยู่ในครัวนี่จะมีคนอร์ต้มจืดอยู่ก้อนหนึ่งค่ะ เราก็เอามาใส่แทนได้ค่ะ ก็สิมีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ชูรส น้ำตาลทราย จ้าพี่น้อง ผัดให้เข้ากันค่ะ สูตรเด็ดคือลืมบ่ได้เลยค่ะ คือซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำหวาน ใส่แล้วก็ผัด ผัดแล้วก็ทิ้งไว้เด้อค่ะ จักสักครู่นั่นล่ะค่ะ ก่อนที่ว่าจะผัดไก่ทิ้งไว้นี่ ตัวยายแพรเองก็จะไปล้างหม้อแหกแตกกะโปเนาะค่ะ แล้วก็สิค้างกระทะไว้แบบนี้ล่ะค่ะ แล้วสิกลับมาเฮ็ดต่อ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งต่ออีก อันนี้คือผัดแล้วๆ เนาะค่ะเนาะ ตัดต่อเวลาย่นมา ก็สิเตรียมหม้อค่ะ ค้างเทิงเตาแก๊สเลย แล้วก็จะเทไก่ลงไป เอาไก่ลงใส่หม้อ ก็สิเอาน้ำอั่วกระทะเนี่ยค่ะ เสียดายเนาะ กลิ่นหอมของกระเทียมเจียว เทลงใส่หม้อค่ะ แล้วทีนี้ก็สิตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้เด้อค่ะ ถ้ากระทะใบใหญ่ ผักบ่เยอะ เราสามารถผัดลงไปในกระทะก่อนได้ค่ะ จั่งสิเอาใส่กระทะต่อเลยก็ได้ แต่อันนี้กระทะมันใบน้อยเนาะค่ะเนาะ ยายแพรก็เลยต้องเปลี่ยนมาใส่หม้อ ทีนี้ผักมันล้น แต่เวลามันยุบลงมันบ่หลายเด้พี่น้อง น้อยเดียวจ้ะ ก็สิปิดฝาไว้ นี่มาเบิ่งหน้าตาค่ะ สีสันเริ่ม โอ้ย เป็นตาแซ่บ น่ากินแล้วจ้า ช่วงระยะเวลา ยายแพรก็จะทิ้งไว้เนาะค่ะเนาะ ปิดฝาหม้อไว้ ก็ซิมรสชาติ ขาดหยัง บ่นัวอันใดเราก็สิเติมใส่ แต่หม้อนี้เนี่ย ทุกอย่างลงไปนี่คือขาดแค่ความเค็มนิดนึง ก็เลยเอาเกลือมาใส่ค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชานี่ล่ะ บาดนี้ซิมเบิ่ง เข้มข้นเลยค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ
สุกแล้วจ้า สุกแล้ว ต้มจับฉ่าย อุ้ย แซ่บๆ เลยพี่น้องจ๋า